ยินดีต้อนรับสู่เรียวตับประเทศญี่ปุ่นครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โตเกียว ย่านชินจูกุพูดให้ชัดก็คือ และผมกำลังจะทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย ปีนภูเขาไฟฟูจิครับ ใช่แล้วล่ะครับ หลังจากเป็นคนญี่ปุ่นมืออาชีพมา 50 ปีเวลาก็ได้มาถึงแล้ว ผมตัดสินใจจะพิชิตภูเขาที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ภูเขาไฟฟูจิมีนักปีนเขามากกว่า 30,000 คนต่อปี และวันนี้ผมคิดว่าจะพาคุณไปผจญภัยด้วยกันกับผม และมีคำกล่าวเกี่ยวกับภูเขาไฟฟูจิอยู่ด้วยนะครับ ปีนครั้งเดียวคุณคือคนฉลาด แต่ถ้าปีนสองครั้งคุณคือคนโง่ แต่เพราะผมไม่อยากชวนเพื่อนชาวอังกฤษมาทำให้ช้าลงผมเลยตัดสินใจว่าคราวนี้ จะเข้าร่วมทัวร์ที่พาไปถึงจุดเริ่มต้น และเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการปีนเขาให้ครบทุกอย่าง และด้วยจำนวนคนที่ปีนฟูจิในแต่ละปีมากขนาดนี้มันก็กลายเป็นปัญหาในญี่ปุ่น เหมือนกันเพราะบางคนที่ปีนเขาไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมหลงทางหรือไม่เดินตามเส้นทางที่ถูกต้อง จริงๆ แล้วแค่ปีที่แล้วก็มีคนถึง 83 คนที่ต้องได้รับการช่วยเหลือจากภูเขาลูกนี้ แล้วจะมีวิธีไหนที่ดีกว่านี้ในการหลีกเลี่ยงเรื่องวุ่นวายพวกนั้นล่ะ ก็แค่เข้าร่วมกลุ่มทัวร์ที่จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย แต่ถึงอย่างนั้นภูเขาไฟฟูจิก็สูงถึง 3,776 เมตรเลยนะ ถึงแม้ว่าเราจะเริ่มต้นจากสถานีที่ 5 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่คนส่วนใหญ่เลือกปีนแต่มันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะ กับการปีนแบบไม่หยุดพักประมาณ 6-7 ชั่วโมงที่รออยู่ข้างหน้าสุดท้ายแล้ว มันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ทัวร์นี้จะมารับคุณที่สถานีชินจุกแล้ว พาไปยังสถานีที่ 5 ด้วยรถบัสแบบตรงถึงเลย สิ่งที่คุณต้องทำก็แค่ไปถึงที่นั่นตอน 7:30 ซึ่งนี่ก็เป็นอีกเหตุผลที่คริสไม่ได้มาด้วย ซื้ออาหารเช้าสำหรับทริปแล้วคุณก็จะไปถึงร้านเช่าอุปกรณ์ประมาณ 1 ชั่วโมงหลังจากนั้น และทัวร์จะเตรียมทุกอย่างที่คุณต้องใช้สำหรับการปีนเขาไว้ให้หมด รองเท้ากระเป๋าเป้เสื้อแจ็คเก็ตเพื่ออากาศหนาว รวมถึงไม้ปีนเขาคุณแค่ต้องเตรียมเสื้อยืดกับกางเกงขายาวไปเอง และวันนี้ก็เป็นวันเปิดฤดูกาลปีนเขาอย่างเป็นทางการ ซึ่งหมายความว่าจะมีคนเยอะมากทีมจากแคลิฟอร์เนียมากมายที่อยากสัมภาษณ์กับจอห์นซองจากแคลิฟอร์เนีย私は富士山大好きです。ハンブルの方形好きですและเนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกของฤดูกาลปีนเขาก็เลยมีพิธีกรรม และพิธีต่างๆ มากมาย เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนที่ปีนเขาจะกลับลงมาอย่างปลอดภัย ตอนนี้เรามาถึงสถานีที่ 5 แล้ว ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 2,300 เมตร แผนของวันนี้ก็คือจะเดินขึ้นไปถึงสถานีที่ 8 ซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณ 1,000 เมตร เดินขึ้นไปแล้วก็นอนพักที่กระท่อมบนภูเขา ฉันเตรียมขนมไว้แล้วมีน้ำแล้วก็มีความมั่นใจที่น่าสงสัยอยู่หน่อยๆ งั้นมาดูกันว่าฉันจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่แน่นอนว่าไม่ใช่แค่คนญี่ปุ่นเท่านั้นที่ปีนเขา ว่าไงทุกคนสบายดีกันไหม สวัสดีครับค่ะ ทุกคนมาจากไหนกันเหรอออสเตรเลียเหรอซิดนีย์ครับค่ะ เกิดที่ซิดนีย์แล้วก็ซิดนีย์ครับค่ะซิดนีย์ครับค่ะ นี่เป็นครั้งแรกของพวกคุณใช่ไหม รู้สึกดีไหมหรือว่าพร้อมหรือยัง พวกเราตื่นเต้นมากเลย ฉันชอบไปดูแมตช์มากเลย จริงเหรอ งั้นไปด้วยกันเลยดีกว่า โอเค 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 ขอบคุณมากนะ โอเค ตอนนี้เตรียมตัวพร้อมหมดแล้ว โดยเฉพาะหมวกกันน็อกสีแดงสุดเท่ของฉัน ได้เวลาหยุดปีนแล้วล่ะ ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปที่ภูเขาไฟฟูจิเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับ ตอนนี้เขากำลังตรวจสายรัดข้อมือของผมอยู่ครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับแบบว่า เขาอนุญาตให้เฉพาะคนที่มีสายรัดข้อมือนี้เข้าไปได้เท่านั้น โอเค โอเคครับ
โอเค
โอเค โอเค เขาพูดแบบนี้แหละ โอเค โอเค ผมเข้าไปแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง วันนี้ใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงกว่าจะไปถึงจุดพักช่วยเหลือ 6 ชั่วโมง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้ไหม แต่ผมจะทำให้ได้ จากตรงนี้แหละที่จะเริ่มปีนเขาจริงๆแล้ว ปีนเขา 6 ชั่วโมงแล้ว ผมคิดว่าทุกๆครึ่งชั่วโมงจะมีพักหนึ่งครั้ง แต่จริงๆแล้วมันก็ดีสำหรับผมนะ เพราะผมคิดว่าผมคงเดินต่อเนื่อง 6 ชั่วโมงไม่ได้แน่ๆ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง จริงๆ แล้วการเดินจากสถานีที่ 5 ไปสถานีที่ 6 ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เมื่อเทียบกับอย่างอื่น เรื่องของภูเขาก็คือมันจะยิ่งปีนยากขึ้นเรื่อยๆ ตอนใกล้ถึงยอด ตอนนี้ก็ถือว่าง่ายอยู่เลย ตอนนี้เรามาถึงสถานีที่ 6 แล้ว ผมเหงื่อแตกเต็มตัวเลย พูดจะเฮนี่สถานีที่ 6 ใช่ไหม แล้วเราก็จะขึ้นไปสถานีที่7กับ8แล้ว สถานีที่ 8 นั่นแหละคือที่ที่มีกระท่อมภูเขาที่เราจะไปพักกัน แล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะตื่นประมาณตี 4มั้ง แล้วเราก็จะลุยขึ้นยอดเขากัน หมายถึงตอนนี้ผมก็เหนื่อยแทบแย่แล้ว ผมไม่รู้เลยว่าข้างบนนั้นมันจะชันขนาดไหน เอาละมาดูกัน ภูเขาไฟฟูจิ ผมจะพิชิตที่นี่ให้ได้ เพิ่งผ่านไปแค่สถานีเดียวเอง เริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วจริงๆ แต่โชคดีที่คนรอบข้างดูจะอารมณ์ดีมาก พวกนี้นะเขาเล่นเป่ายิงฉุบใครแพ้ต้องแบกกระเป๋าทั้งหมด บ้าไปแล้ว แต่พอเราขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆการปีนเขาก็ยิ่งยากขึ้นมาก แล้ววิวสวยๆที่บอกไว้อยู่ไหนล่ะ ตอนนี้ผมกำลังปีนเนินหินที่ชันมากๆอยู่ ไม่รู้เหมือนกันสำหรับใครที่เคยปีนภูเขาไฟฟูจิแล้ว ผมว่าคุณคงรู้ว่าผมกำลังปีนอะไรอยู่ตอนนี้ แต่มันก็ยากอยู่นะ มันยากมากที่จะประคองกล้องให้นิ่ง นั่นแหละคือสิ่งเดียวที่ผมสนใจตอนนี้ สำหรับตอนนี้ก็จบแค่นี้กับภูเขาไฟฟูจิ ไว้เจอกันใหม่ครับ แต่ก็ไม่ได้แย่ไปสมดหรอกนะ ผมเพิ่งได้ขี้แขกมา1แพ็ค ในนี้มี 11 ชิ้นแล้วก็ราคาอยู่ที่หลายร้อยเยนก็ประมาณ 5 ดอลลาร์ ก็ถือว่าไม่เลวเลยนะที่อยู่สูงถึง 3,000 เมตรแบบนี้ แต่ดูเหมือนว่าที่นี่เขาขายบะหมี่ถ้วยด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่แต่บนยอดเขานี่เขาขายกันราคาโหดมาก นั่นแหละที่ผมได้ยินมา ก็เลยสงสัยเหมือนกันว่าราคามันเท่าไหร่กันแน่ ต้องไปเช็คดูซะหน่อย และด้วยพลังวิเศษของคิดแคท พอเราเข้าใกล้สถานีที่ 7 ทุกอย่างก็ดูดีขึ้น เรื่อยๆขณะที่เราปีนขึ้นไปเหนือเมฆ คือผมรู้นะว่า วิวข้างหลังผมสวยมากเลยวิวจากภูเขาไฟฟูจิ แต่ประเด็นก็คือเวลาคุณอยู่บนภูเขา เวลาคุณปีนภูเขาไฟฟูจิ คุณจะไม่ได้เห็นภูเขาไฟฟูจิเอง สิ่งที่คุณเห็นก็มีแค่ก้อนหินกับคนที่ต่อแถวกันอยู่ วันนี้เป็นวันเปิดภูเขาไฟฟูจิอย่างเป็นทางการ นั่นแหละทำไมถึงมีคนปีนเยอะขนาดนี้ แต่สำหรับผมก็ยังเป็นครั้งแรกอยู่ดี ผมก็พูดไปแล้วแหละแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่คือพระอาทิตย์ โอ้ ผมไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นหินแบบนี้ แต่ยังไงผมก็ยังรับมือกับมันไหวอยู่ และนี่ก็คือสถานีที่ 7 หลังจากสักพักคุณก็จะเลิกคิดไปเองว่าการปีนมันยากแค่ไหนแล้ว มันก็กลายเป็นเรื่องปกติที่จะปีนต่อไปเรื่อยๆ นั่นอาจเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งว่าทำไมการปีนเขาแบบนี้ถึงถูกใช้เป็นพิธีกรรมของศาสนาชินโตเหมือนเป็นการทำสมาธิแบบหนึ่ง และภูเขาไฟฟูจิเองก็เชื่อกันว่าเป็นที่สถิตของเทพีโคโนฮานะซาคุยะฮิเมะซึ่งเป็นเทพแห่งภูเขาไฟทั้งหมดด้วย เพราะฉะนั้นการปีนเขาครั้งนี้ก็มีแง่มุมทางจิตวิญญาณอยู่ด้วยเหมือนกัน เหมือนกับว่าเรากำลังสรรเสริญเธอด้วยการไปเยือนถึงยอดเขา เพราะฉะนั้นได้โปรดเธอภูเขาไฟฟูจิ อย่าประตูในตอนที่ฉันกำลังปีนอยู่เลยนะ เดี๋ยวฉันจะให้คิดแค่เธอเอง ขอโทษนะนั่นกระท่อมของพวกเราใช่ไหมที่อยู่ตรงนั้น โอ้ไม่ใช่นั่นคือสถานีที่7สุดท้าย นั้นเรายังต้องขึ้นไปถึงสถานีที่ 8 อีก ไม่อยากจะเชื่อเลย มันไกลแค่ไหนประมาณชั่วโมงครึ่งหรือเปล่า รู้อะไรไหม ทุกครั้งที่ฉันเห็นอาคารฉันก็แบบว่า นั่นของพวกเราใช่ไหม แล้วก็มีคนบอกว่าไม่ใช่ โอ้ดูออกเลย โอ้พระเจ้าเธอดูออกจริง ๆ เธอทำได้แล้ว ทุกสถานีเลยเธอก็ทำแบบนี้ตลอด แล้วนี่ฉันก็มาถึงตรงนี้ ที่ที่ฉันคิดว่าเป็นสถานีที่ 8 จริง ๆ แล้วคือสถานีที่ 7 มันอยู่ไกลจากตรงนั้นมาก ตอนนี้ฉันกำลังจะถึงสถานีที่ 8 จริง ๆ แล้ว ตอนนี้ฉันเห็นป้ายของมันแล้ว ก็คือประตูโทริอิ ทุกคนถ่ายรูปกันอยู่ตรงหน้าประตูนั้น ก็เลยมีรถติดอยู่ที่ความสูง 3,000 เมตร อะไรก็แล้วแต่ 200 กว่าๆนั่นแหละ ฉันเคยคิดว่ารถติดมันจะเกิดขึ้นแค่บนพื้นราบเท่านั้น แต่จริงๆ ไม่ใช่เลย มันเกิดขึ้นที่ภูเขาไฟฟูจินี่แหละ เกือบแล้ว
เกือบแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว ทุกคนมากันหมดแล้ว นั่นไงล่ะ นี่แหละสาเหตุที่รถติด เพราะมีคนถ่ายเซลฟี่กับกล้อง Insta 360 พร้อมๆกัน ใช่เลย นั่นแหละว่าทำไมถึงรถติด เห็นไหมล่ะ สถานีสุดท้าย ถึงแล้ว โอ้วิวสวยมาก สวยจริงๆ พระเจ้านี่มันยากกว่าที่คิดไว้เยอะเลย หมายถึงมันเดินต่อไปเรื่อยๆ ไม่หยุดเลย2 ชั่วโมงเต็มๆ สถานีที่ 7 ก็ยังเดินต่อไป เดินต่อไปอีกแค่2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะ และตอนนี้ในที่สุดฉันก็มาถึงสถานีจริง ๆ แล้วจริงจังสุดๆ แต่ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เราจะพักกันนะ เรายังต้องเดินต่ออีกประมาณชั่วโมงครึ่งเลยนะ ตอนนี้กับอีกครึ่งชั่วโมงหรือ ใช่ตอนนี้กับอีกครึ่งชั่วโมง ตรงนั้นแหละขึ้นไปข้างบนนั้นไปที่กระท่อมบนเขา ฉันหิวมากเลยตอนนี้ ฉันกินคิดแคทมาตลอด2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมา แต่นั่นมันไม่พอเลย ฉันต้องการอะไรมากกว่านั้น แต่ยังไงก็เถอะเดี๋ยวฉันจะพยายามให้ดีที่สุดแล้ว เจอกันทีหลังนะ ก็พอเรากำลังจะถึงกระท่อมบนเขาฝนก็ตกหนักลงมาแบบไม่ทันตั้งตัว ฝนตกหนักแบบทันทีทันใด ไม่มีสัญญาณเตือนไม่มีความปราณีเลย สวัสดีอีกครั้งนะ ตอนนี้ฉันอยู่ประมาณครึ่งทางระหว่างสถานีที่ 8 กับสถานีที่ 9 แต่ฝนก็ตกมาตลอดชั่วโมงที่ผ่านมาเลย นั่นแหละ แล้วฉันก็รู้สึกว่าร่างกายเย็นไปหมดแต่ก็ โดยรวมแล้วฉันแค่อยากจะบอกว่าฉันหิวมากจริงๆ แล้วคืนนี้ดูเหมือนว่าเราจะได้กินแกงกะหรี่ญี่ปุ่นกับแฮมเบอร์เกอร์กัน แต่ที่สำคัญกว่านั้นฉันต้องการบะหมี่ถ้วยสักถ้วย แต่ฉันต้องไปเช็คราคาก่อนนะ ใช่ไหมล่ะ โอเค พอเรามาถึงกระท่อมเราก็เปียกโชกไปทั้งตัวน้ำหยดตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่ที่หน้าทางเข้ามีคนยืนรอพร้อมเครื่องเป่าลมกับผ้าขนหนู ไม่ใช่เพื่อเป่าให้แห้งไม่ใช่เพื่อทักทายแต่เพื่อชำระล้างเรา ทีละคนทีละคน พวกเขาเป่าลมใส่เราอย่างนุ่มนวลแต่แน่วแน่ ตบเบาๆเหมือนกับว่าพวกเราเป็นวัตถุโบราณศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับกำลังจะเข้าไปในศาลเจ้าชำระล้างตัวเองดีแล้วหรือยัง ปีนเขาเป็นยังไงบ้าง เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมาก เป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆ โอเค ของคุณล่ะเป็นยังไงบ้าง เจ็บมาก เจ็บหรือ เหนื่อยมาก ใช่ พร้อมจะปีนขึ้นไปถึงยอดพรุ่งนี้หรือยัง ใช่ใช่ใช่เลย แน่นอน โอเค โอเค ไปทำด้วยกันเถอะเอาแล้วต้องการร้านอาหารดีๆสำหรับคืนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่โทโมเอะคัง ซึ่งเป็นกระท่อมบนภูเขาที่เราจะพักกันคืนนี้ และกระท่อมบนภูเขาในญี่ปุ่น แบบนี้มักจะมีอาหารพิเศษเสิร์ฟด้วยนะ ที่โทโมเอะครั้งนี้มีข้าวหน้าแฮมเบอร์เกอร์กับแกงกะหรี่สุดพิเศษด้วย ดูสิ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  นี่คืออาหารเย็นของฉันคืนนี้ ถ้าอันนี้ยังไม่พอฉันคิดว่าจะลองกินบะหมี่ดู แล้วฉันก็เพิ่งเห็นราคาว่าอยู่ที่ประมาณ700 เยน ฉันไม่รู้ว่าคุณรู้ไหม เพราะข้างล่างมันแค่ประมาณ200 เยนเอง บางทียังแค่150 เยนด้วยซ้ำ700 ฉันไม่รู้ว่ามันคุ้มไหม แต่ถ้าฉันหิวฉันก็คงจะกินแหละ อะไรก็ตามที่คุณกินหลังจากออกกำลังกายปีนเขามา6 ชั่วโมงอะไรก็อร่อยทั้งนั้น แม้แต่ข้าวขาวธรรมดานี่แหละ สวัสดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้ตี 3แล้วและฉันไม่อยากตื่นเลย ที่นี่จริงๆแล้ว กระท่อมบนภูเขาเปิดตลอด 24 ชั่วโมง มันเหมือนร้านสะดวกซื้อที่ไม่มีแฟบิชิกิ นั่นแหละคือที่นี่ พวกเราจะออกจากที่นี่ประมาณตีสี่ตีสี่เช้านะแล้ว ก็จะไปลุยขึ้นยอดเขากัน พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้จะมีเมฆนิดหน่อย แต่ฉันก็ขอให้โชคดีขอแค่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนิดเดียวก็พอใจแล้ว นั้นทุกคนช่วยอวยพรให้ฉันโชคดีด้วยนะ ตอนนี้ตีสี่แล้ว เรากำลังจะเริ่มเดินขึ้นยอดภูเขาไฟฟูจิ ฉันตื่นเต้นมากเลย ทุกคนก็ตื่นเต้นเหมือนกัน พวกเราก็เหมือนกับรู้ไหมหัวใจรวมกันเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ ตอนที่เราเริ่มปีนกันประมาณตีสี่ครึ่งท้องฟ้าก็เริ่มสว่างแล้ว มีแสงสีฟ้าอ่อนๆลอยขึ้นมาจากหลังสันเขา การปีนขึ้นไปในแสงสลัวแบบนั้นท่ามกลางความเงียบ และมีคนอีกหลายสิบคนค่อยๆเดินขึ้นไปด้วยกันมันให้ความรู้สึกเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลย ฉันยังมองไม่เห็นยอดเขาแต่เส้นทางข้างหน้าก็ชัดเจน เพราะมีแสงอ่อนๆจากท้องฟ้ายามเช้าส่องนำทาง ดูวิวข้างหลังฉันสิสวย จนแทบลมหายใจหยุดเลย อากาศยังว่างอยู่เลย หายใจแบบปกติแทบไม่ได้เลย แต่พอเห็นวิวแบบนี้ฉันก็พอจะทนไหว ฉันคิดว่า ตั้งแต่ และนี่คือวันเปิดฤดูกาลปีนภูเขาไฟฟูจิอย่างเป็นทางการ และนี่ก็คือเช้าวันแรกพระอาทิตย์ขึ้นครั้งแรก คุณจะเห็นคนแน่นขนาดแบบนี้เลยคนที่กำลังเดินลงมา แล้วคนพวกนี้แหละ คือคนที่ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแรกตอนเช้าๆส่วนพวกเรามาช้ากว่า พวกเราก็ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนิดหน่อยเหมือนกัน มันสวยมากจริงๆ แต่ลองดูคนที่กำลังเดินลงมาสิ มันน่าทึ่งมากเลยนะที่เห็นคนเยอะขนาดนี้ แล้วที่นี่ก็อยู่สูงมากด้วย นี่คือ 100 เมตรสุดท้ายของเส้นทางขึ้นภูเขาไฟฟูจิแล้ว ฉันแทบจะพูดไม่ออกเลยเพราะว่า ทางเดินมันขรุขระมากๆจน แล้วก็ยังมี รถติดบนความสูง 3,800 เมตร ได้ยังไงก็ไม่รู้มันน่าทึ่งจริงๆ แล้วก็แบบว่าหายใจแทบไม่ออกเลย ได้ยินไหมฉันแทบจะพูดไม่ไหวแล้ว นี่คือหมู นี่คือยอดเขา ถึงยอดเขาแล้ว ถึงยอดเขาแล้ว ใช่ถึงยอดเขาแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ ยอดเขาจุดสูงสุดของภูเขาไฟฟูจิ นี่คือวิวจากภูเขาไฟฟูจิ ขาวโพลนไปหมด แต่รู้ไหมเราโชคดีมากเลยนะที่ระหว่างทางได้เห็น พระอาทิตย์ขึ้น โชคดีจริงๆเลย แล้วก็อย่างน้อยเราก็ได้ขึ้นมาถึงยอดเขาฟูจิจริงๆ ถึงแม้ว่าสิ่งที่ฉันเห็นจะมีแต่หมอกก็ตาม แล้วก็แน่นอนว่ามันเหนื่อยมากในร้านเหงื่อท่วมตัวเลย แต่ฉันหมายถึงมันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต คือหนึ่งในผู้ร่วมเดินทางก็บอกว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ทำแบบนี้แล้ว ฉันคิดว่ามันคุ้มค่ามาก และฉันก็สนุกกับมันจริงๆ ใช่ นั้นบางที ฉันก็ไม่แน่ใจว่าจะทำอีกครั้งหรือเปล่า แต่เราก็อยากเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงยอดเขานี่แหละ เป็นยังไงบ้าง ดีมากเลย สนุกมาก โดยเฉพาะกับเบียร์แน่นอนว่าคุ้มค่าทุกวินาที เราต้องการอากาศมากกว่านี้ที่นี่ แบบนั้นคงไม่เกิดขึ้นหรอก นิวซีแลนด์ ต้องไปนิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์ คุณต้องลองสักครั้งในชีวิตนั่นในล่ะ เป็นยังไงบ้าง เบียร์ที่ดีที่สุดเป็นยังไงต้องลองสักครั้ง แต่เหนื่อยมากจริงๆ โอ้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 ขอบคุณมากนะ งั้นก็คงจะทุกคนคงสนุกกันแหละสำหรับใครที่สนใจจะมาฟูจิซังนี่แทบจะหายใจไม่ออกเลย ใช่ ทำไมล่ะ สุดยอดจนแทบหยุดหายใจ นั่นแหละมันเป็นแบบนั้นจริงๆ โอเค สุดยอดจนแทบหยุดหายใจ โอเค ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณครับค่ะ ขอบคุณครับค่ะ หลังจากปีนเขามาหลายชั่วโมงผมก็ขึ้นมาถึงจุดที่สูงที่สุดในญี่ปุ่น และแทบจะมองไม่เห็นเท้าตัวเองเลย เพราะงั้นไม่ใช่ว่าผมจะได้เห็นวิวสุดคลาสสิกบนยอดเขาแต่ผมก็ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น และบนภูเขานั่นแหละคือสิ่งที่หวังได้มากที่สุดแล้ว นอกจากนี้การปีนฟูจิซังมันไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณจะได้เห็นบนยอดเขาหรอก แต่มันคือความท้าทายการเดินทางและขาที่ปวดระบมที่คุณจะพูดถึงไปอีกหลายวัน ก็จบแล้วสำหรับวิดีโอนี้ ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้าง แต่ผมคงไม่ทำแบบนี้อีกสัก10 ปีเลยนะ แต่ก็คุ้มค่ามากจริงๆ มันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คุณควรลองสักครั้งจริงๆ โดยเฉพาะทัวร์ที่ผมไปเข้าร่วม ชื่อว่า Wander Japan Tour แล้ว เขาก็มีแพ็กเกจอุปกรณ์ที่ให้หมวกกันน็อกกระเป๋าเป้รองเท้าเสื้อกันฝนแล้ว ก็ของอื่นๆครบเลย ถ้าใครสนใจอยากร่วมทัวร์นี้ลองดูรายละเอียดได้ที่กล่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ ตอนนี้ผมต้องกลับไปเซนไดแล้ว ต้องรีบแล้วล่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ในที่สุดผมก็ทำได้แล้ว ผมมาถึงสถานีที่ 5 แล้วเดี๋ยวจะมีรถบัสมารับกลับโตเกียว โอ้พระเจ้า ทำสำเร็จแล้ว โอ้เธอแค่ โอ้มันดีสุดๆไปเลย